ก็โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา พูดไวเกิน ก็จะมาแจกโค้ดเกม Shinobi Life ทู นะครับ อืม ก็เกมนี้เพิ่งอัปเดตใหม่เนาะ เปลี่ยนปกด้วยโคตรเท่อะจริง <laughs> ก็มีโค้ดมาแค่หนึ่งโค้ดนะครับ ย้ำนะแค่หนึ่งโค้ดแต่ได้ สองร้อยห้าสิบ spin เลยเออ ได้อย่างเยอะครับ สองร้อยห้าสิบ spin โอเคเดี๋ยวก็วางเลย โคตรสุด น่าเป็นโค้ดจาก YouTube นะครับเนาะ นี่ ดูครับ ดู spin นะ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะกลายเป็น นี่ สี่ร้อยสิบสี่ สุดยอด โคตรได้โคตรเยอะ จริง ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะ ตามจริงก็มีโค้ดหนึ่งแหละที่ใช้ได้ แต่ว่าเป็นโค้ด restart นะครับ ซึ่งผมก็แจกไปในคลิปก่อนแล้วเนาะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะทุกคน โอ้โห คลิปอาจจะไม่ถึงนาทีอะคิดเอาแล้วกัน <laughs> สุดยอด ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบาย เฮ้ยก่อนไปสุ่มนี้สักสักสักนิดดีกว่า ไป มันมีเนตใหม่มาไหมอะทุกคน ไม่น่ามีนะ สุดยอด เนตอะไรก็ไม่รู้ ไปดูดีกว่าว่าเผื่อมีเนตใหม่มา เอ้ยนี่อะไรไม่เห็นไม่คุ้นเลย น่าจะเป็นเนตใหม่หรือไม่ไม่คุ้นไงไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาว่าคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะทุกคน เอ้ยโคตรเท่เจอกันนะทุกคนบาย